โอเค อันนี้ไปเมืองนนท์นี่นนทบุรีนะครับผม อันนี้จริงๆเป็น Dream Excel นะ แต่คนที่ใช้ Wave 100หรือ110เนี่ยดูได้นะครับ เพราะว่า guideline ของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของจะทำให้ตามสเปคของแต่ละรุ่นนะ มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยกันเลย ถ้าเป็นคาบู125เดิมๆเลย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเล็กไปแล้วสำหรับ 53 ชัก 3 นะมันเล็กไปแล้วนะครับ แต่ถ้าชอบหมกก็เอาคาบู125ก็ได้ แล้วไปคว้านปากเพิ่มให้ได้ประมาณ27นะครับผม27 26 20น้องคนนี้เขาก็ทีแรกเขาก็สั่งแค่เสื้อลูกแคมเองแล้วมาเติมฝาเรื่อยเติมนู่นนี่นั่นเติมของไปเรื่อย อันนี้ก็คือตามสไตล์ที่พี่แนะนำเลยว่าบางอย่างเราบอกของไปหลาย ๆ อย่างมันรวมกันแล้วมันเยอะ ถ้าลงงบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะเราก็สั่งของเฉพาะที่จำเป็นไปก่อนนะครับ สั่งของสั่งของสั่งของหลาย ๆ คนตอนนี้ลูกค้าพี่หลาย ๆ คนทำแบบนั้นหมดเลยนะ ชุดเต็มระบบเท่าไหร่พี่แล้วถ้าราคาของผมเอาแคมเอาสปริงวาลก่อนเอานู่นนี่นั่นก่อนเท่าไหร่พี่โอ้ผมไว้ผมซื้อก่อน แล้วก็เก็บของไว้รวบรวมของไว้ ยาวไปเลยก็ได้ แล้วก็ไส้ท่อเนี่ย30นะครับผมนะครับ29 30ได้นะครับ ออกจุกนะครับผม32ห้ามเกิน32เนี่ยวิ่งได้นะครับ แรงนะครับผมถือว่าแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Dream Excel หรือ Wave 100ก็ได้นะ สามารถดู guideline เป็นแนวทางได้เลยนะครับ ในชุดนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น 53 ชัก 3 นะครับผมแปลงให้เรียบร้อยและพร้อมประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามี guideline แนวทางยังไงบ้างนะครับผมที่จะทำให้รถเนี่ยมีความเร็วท้ายแรงลึกๆนะครับผม GPS บวกลบนะครับผม 138ถึง142 บวกเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ชุดนี้นะครับท้ายแรงๆไม่ต้องหานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าท่อนตรงครบเลยนะครับผมท่อนตรงท่อนล่างครบเลยนะครับ ขาดแค่คาบูนะครับกับคอลีดแล้วก็กองไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแนวทางเรื่องการไล่ คาบูยังไงนะครับ ใช้คาบูตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาจบในวิดีโอนี้เลยให้รู้เรื่องไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ไปเมืองนนท์นี่นนทบุรีนะครับผม อันนี้จริงๆเป็น Dream Excel นะ แต่คนที่ใช้ Wave 100หรือ110เนี่ยดูได้นะครับ เพราะว่า guideline ของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของจะทำให้ตามสเปคของแต่ละรุ่นนะ มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยหลายอย่างเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะครับ ใส่แข้งเดิมได้เลยนะ53อ่ะ แล้วข้อตัวนี้เป็นข้อหมกนะครับผม ข้อหมกชัก3นะครับ อันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาไปประกอบได้เลย แล้วก็ต่อมาก็คือฝา นี่ฝาสูบ เซ็ต port เบ้าฝาให้เรียบร้อย อันนี้ไล่แก๊สน้ำมัน 95 นะ นี่ ใช้แบบนี้นะครับผม โจ๊ะโจ๊ะแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือแคม นี่ แคมพร้อม bush แคม แล้วก็อันนี้สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยนะครับผม ก็เอาไปก็ ใส่ซิงเกิลวาล์วใหม่ แล้วก็ ใส่สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบไม่ต้องไปซ้อนตัวในนะ จบเลยนะครับผม แล้วก็ประเก็นหนึ่งชุดนะครับผม ประเก็นกระดาษ ประเก็นฝาต้องทากาวนะ ต้องทากาวทั้งสองด้านนะครับ ประเก็นทองแดง ต้องทากาวทั้งสองด้านเลย ประเก็นกระดาษไม่ต้องทากาวนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์เนี่ยเป็นของแต่งนะครับผม ต้องใช้ของแต่งนะครับนะอันนี้น้องเขาก็มาเพิ่มของเรื่อยๆ จนของเยอะขนาดนี้นะครับผม แล้วก็แกนปั๊มตัวนี้ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กึ่งหลบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นของแต่งนะครับไม่ใช่ของเดิมนะ มีเฟืองทดที่มากกว่าแล้วก็ตัวดูดน้ำมันเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าคือเฟืองมันใหญ่กว่านะครับหนากว่าหนาตับเลยนะครับแรงกว่าเดิม2เท่านะครับผมจบเรื่องปัญหาอุณหภูมิความร้อนนะครับทีนี้ชุดนี้มันจะขาดอยู่ที่ เรื่องกล่องนะครับผมกล่องก็ถ้าน้องมีงบก็ของที่ร้านก็มีนะครับผมหรือว่า ใช้กล่องนี้ก็ได้พวกแต่ต้องแปลงสายนิดนึงนะพวกกล่องสกูตเตอร์ก็ได้นะครับกล่อง โนวาเทน่า4เกียร์นะครับ4เกียร์นะก็ได้นะครับผมนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ เรื่องคาบู คือมี2 choice ให้เลือกถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันมีชุดแบบนี้เยอะแต่ละวันนะถ้าพี่จำไม่ผิดน้องเขาน่าจะมี น้องเขาถามพี่ว่าถ้าเป็นคาบู125ได้ไหมพี่บอกงี้ว่าถ้าใช้คาบู125ใช้ได้แต่ก็พี่ถ้าให้พี่แนะนำอ่ะเอาหาเป็นคาบูที่ทรงเหมือน125แต่เป็นปาก26อ่ะ นะครับ26 27หรือ28ก็ยังใช้ได้นะดีกว่าถ้าเป็นคาบู125เดิมๆเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันเล็กไปแล้วสำหรับ53ชัก3นะ มันเล็กไปแล้วนะครับแต่ถ้าชอบหมกก็เอาคาบู125ก็ได้แล้วไปคว้านปากเพิ่มให้ได้ประมาณ27นะครับผม27 26 27กำลังใช้ได้นะครับผมหรือว่าให้ดีเลยให้ชัวร์ก็หาคาบูที่มันเป็น ขายทั่วไปอ่ะมันมี search หามีอยู่แล้วแหละที่เป็นปาก27 28มีอยู่แล้วนะครับที่เป็นทรงเหมือนของเดิมอ่ะทรงเหมือน125ทรงเดิมๆอ่ะแล้วมีขายพร้อมคอรีดลองหาดูนะครับ แล้วทีนี้ก็ถ้าเป็นคาบูทรงนั้นต้องได้น้ำมันอะไรใช่ไหมน้ำมันก็อากาศนะครับผมน้ำมันนมหนูน้ำมันพูดผิดนมหนูน้ำมันเนี่ย115ถึง120ไปก่อนแต่ถ้าให้พี่แนะนำยึด120ไปก่อนแล้วก็อากาศเนี่ย38หรือ40นะครับไว้ก่อนนะเพราะอะไรรู้ป่ะให้มันติดหนาไว้ก่อนให้เราดูทรงพวกของพวกให้ run-in เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลดเบอร์น้ำมันถ้าเราไปเอา115เป๊ะๆเลยบางทีที่วัดนมหนูอ่ะมันอาจจะผิดเพี้ยนหรือที่ต่อข้างนมหนูเนี่ยบางทีมันเขียนว่า115มันอาจจะไม่ใช่115จริงๆก็ได้นะครับอาจจะบางไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือเสี่ยงแนะนำว่าให้ยึดตามที่พี่บอก120ไว้ก่อนแล้วถ้าเป็นคาบูเด็ดล่ะ คาบูเด็ดก็เดิมๆเลยปากเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็หาคอลิมิโอมาใส่นะครับแต่ต้องแต่งให้มันรับกับทางเดินด้วยนะแล้วอย่าลืมหาแป้นแมกกาไลท์หรือแป้นกันความร้อนเนี่ยมาด้วยแล้วก็แต่งให้มันรับกันไม่นั้นเดี๋ยวอุณหภูมิความร้อนมันสะสมได้ถ้าเราคอลิดมีเนียมแล้วก็มาชนกับมีเนียมเลยมันต้องมีแป้นกันความร้อนด้วยนะมันจะดีกว่านะครับผมแล้วทีนี้ นมหนูน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับ120เหมือนเดิมมันจริงๆมันใช้ไม่ถึง120แต่ว่าเราให้ยึด120ไว้ก่อนแล้วค่อยลดเบอร์ลงมานะครับส่วนอากาศก็ถ้าเป็นคาบูเดตเนี่ย ต้องใช้อยู่ประมาณ40นะครับผมหรือถ้ามันยึดไว้42ก็ใช้42ได้เลยนะครับแล้วหมุนอากาศ1รอบหรือรอบครึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็หมกกองได้เลยหมกกองเข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับหมกกองเข้าไปได้เลยแล้วก็ไม่ใส่ผ้ากองก็ได้หรือจะใส่ผ้ากองแต่งที่ขายทั่วไปก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหมกกอง น้ำมันเนี่ยก็จะ ลดเบอร์ลงมาได้เพราะว่าพอมันอยู่ในกองแล้วมันจะอมหนาทันทีนะครับอากาศมันจะเข้าน้อยทำให้คาบูเนี่ยของเราเนี่ยรถมันจะกลายเป็นหนาทันทีแต่แนะนำว่ายังไงก็ยึดไว้120นะครับผมส่วนสเตอร์นะครับผม14 30ไว้ได้เลยนะครับผมในระยะ arm เดิมนะยังไงก็วิ่งได้แล้วก็แรงนะครับท้ายลึกๆแน่นอนนะครับ GPS พี่บอกได้เลยว่า135ถึง142บวกลบประมาณนี้แน่นอนนะอยู่ที่ body รถและแต่รับประกันว่าท้ายตึงๆเกียร์3เกียร์4แรงๆแน่นอนนะเพราะว่าชุดแบบนี้ทำกันไปเยอะนะผมพี่ทำไปเยอะมากชุดสไตล์เนี้ยพวกเวฟ100 Excel คุรุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ยกเครื่องเวฟ100 110มาใส่เนี่ยพี่ทำมาเยอะเอาเป็นว่ามันจบงานง่ายนะครับผมของรูปร่างมันดูเหมือนกันหมดแหละแต่ว่ามุมองศาทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนกันนะของที่ขายทุกเจ้ามันเหมือนกันหมดแต่รถจะวิ่งอ่ะไม่เหมือนกันนะครับแรงไม่เหมือนกันนะครับผมของอ่ะถ้าอยากได้ดีๆจบๆก็ตามราคาของนะครับ เหมือนน้องคนนี้เขาก็ทีแรกเขาก็สั่งแค่เสื้อลูกแคมเองแล้วมาเติมฝาเรื่อยเติมนู่นนี่นั่นเติมของไปเรื่อยอันนี้ก็คือตามสไตล์ที่พี่แนะนำเลยว่าบางอย่างเราบอกของไปหลายๆอย่างมันรวมกันแล้วมันเยอะ ถ้าลงงบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะเราก็สั่งของเฉพาะที่จำเป็นไปก่อนนะครับสั่งของสั่งของสั่งของหลายๆคนตอนนี้ลูกค้าพี่หลายๆคนทำแบบนั้นหมดเลยนะ ชุดเต็มระบบเท่าไหร่พี่แล้วถ้าราคาของผมเอาแคมเอาสปริงวาลก่อนเอานู่นนี่นั่นก่อนเท่าไหร่พี่โอ้ผมไว้ผมซื้อก่อนแล้วก็เก็บของไว้รวบรวมของไว้เมื่อของครบแล้วก็ค่อย ส่ง หนึ่งวิธีคือของครบแล้วค่อยส่งเพราะอะไรเพราะเขาอยากให้เราทำวิดีโอ แต่พี่ก็ต้องเลือกทำวิดีโอนะเพราะว่าทำทุกชุดไม่ไหวเยอะคนยิงของนะครับก็ประมาณนี้นะถือว่า guideline ถือว่าครบเรื่องท่อก็ขอท่อน้องเขาถามว่าขอท่อ28ได้ไหมได้28เดินยาวเลยได้หรือว่า26 26 27เข้าจุกปลาย28เดินมันเดิน3ท่อนนะหรือว่าท่อนเดียว28ยาวไปเลยก็ได้แล้วก็ไส้ท่อเนี่ย30นะครับผมนะครับ29 30ได้นะครับออกจุกนะครับผม32ห้ามเกิน32เนี่ยวิ่งได้นะครับแรงนะครับผมถือว่าแรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรื่อง body รถเนี่ยจัดสภาพให้มันดีอ่ะยังไงก็วิ่งได้นะครับผมยางโตยังวิ่งได้เลยทรงนี้นะครับทำกันไปเยอะแล้วก็ทนด้วยมีข้อควรระวังอย่างเดียวคืออย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งกับ2ดูเช็ครถให้ดีเรื่องกระเดื่องวาล์วเพราะกระเดื่องวาล์วของเวฟ100เนี่ยมันเป็นแบบกดนะครับผมมันจะทำให้กินแคมได้ต่อให้แคมเทวดาวิเศษแค่ไหนก็กินเพราะมันเป็นแบบกดนะครับผมแรงเสียดสีถ้าน้ำมันเครื่องเราไม่ดูไม่ตรวจเช็คให้ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขโมเศรษฐกรเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้แรงเสียดสีได้หรือหา roller นะครับผมที่เป็น กระเดื่องวาล์วเวฟ100 roller มาใส่ก็ได้ก็จบงานง่ายดีเหมือนกันแบบนั้นก็ประหยัดไปนะครับมันโอกาสเสียหายมันก็ยิ่งน้อยลงนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกอย่างก็ถือว่าครบเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งให้เลยนะครับ ตอนแรกน้องเขาโอนมาได้แต่ว่ามันไม่ทันวันนี้นะครับผมเพราะว่าของเยอะมากนะครับก็มันไม่ทันนะ ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งให้เดี๋ยวพี่ลงวิดีโอให้เลยนะครับโอเคใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะ TikTok ก็เหมือนกันทักทางใดทางหนึ่งพอทักทางเดียวพอไม่ต้องโกไม่ตอบนะครับผมลูกค้าเยอะนะครับเข้าใจด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ด้วยช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับใครติดตามช่องเก่าอยู่มาติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วรักทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อ